ว่ากันต่อเมื่อวานนี้หลังจากเมื่อวันพฤหัส หุ้นไทยพุ่งขึ้นเกือบ สี่สิบ จุด ก็จับตาดูเมื่อวานนี้ว่าผลเป็นยังไงก็ปรากฏว่ายังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ดัชนีตลาดรับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรียกว่าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องอย่างร้อนแรง ท่ามกลางมูลค่าการซื้อขายเป็นประวัติการณ์นะครับทุกผู้ชม เอาตัวดัชนีก่อน ปรับขึ้นไปสูงสุดของวัน บวก ยี่สิบหกจุดเก้าหก จุด ก่อนจะปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกสี่
หนึ่ง
จุด หรือบวก
บวกไป ยี่สิบสามจุดสามหก จุดนะคะ คิดเป็น หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์
ที่สำคัญมูลค่าการซื้อขาย
หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อยสี่จุดเจ็ดห้า ล้านบาทค่ะ
นี่เป็นมูลค่าการซื้อขาย ซึ่งมากที่สุด ในรอบ สิบเก้า เดือนนะครับทุกผู้ชม หรือ หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มูลค่าการซื้อขายหุ้นไทยปรับขึ้นมาเหนือ หนึ่งแสนล้านในรอบ หนึ่ง ปีกับ เจ็ด เดือนหรือ สิบเก้า เดือน นับตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ปี หกหก ซึ่งครั้งนั้นสูง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้าน ท่านผู้ชม มูลค่าการซื้อขายเนี่ยคึกคักจริงๆ ขณะเดียวกัน มาพูดถึงเรื่องปัจจัยครับท่านผู้ชม เมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายทะลุเกินแสนล้านเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อยสี่ ล้าน เป็นต่างชาติซื้อสุทธิเยอะด้วยนะครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง ล้านบาทค่ะ
นั่นก็ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะนักลงทุนและกองทุนทั้งในทั้งต่างประเทศกลัวตกรถคือยิ่งขึ้นแทนที่จะชะลอกลับยิ่งเข้ามาใหญ่เลย
ก็คือ กลัวตกรถค่ะ รีบกลับเข้ามาไล่ซื้อหุ้นพื้นฐานดีที่ราคาปรับตัวลงลึก หลังจากที่ปัจจัยการเมืองในประเทศมีความชัดเจนมากขึ้น
รวมถึงการคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล รวมทั้งเม็ดเงินลงทุนจากกองทุนวายุภักษ์ หนึ่งแสนห้าหมื่น
แล้วก็
ล้าน
แล้วก็มีกองทุนไทย อี เอส จี ด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาหนุนตลาดหุ้นช่วงที่เหลือของปีให้ปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่อง
บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีระบุนะครับว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยมีโมเมนตัมเป็นขาขึ้น
เข้าสู่เป้าหมายสิ้นปี หกเจ็ด นี้ประเมินเอาไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดค่ะ
โดย
ได้แรงหนุนจากการเมืองภายในที่ดีขึ้น และการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปี หกเจ็ด โต สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปี หกแปด คาดว่าจะโต สองจุดแปด ถึง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแรงหนุนหลักก็คือเม็ดเงินใหม่จากกองทุนวายุภักษ์กับกองทุนไทย อี เอส จี ช่วงปลายปีประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านค่ะ
ขณะที่ฝ่ายวิจัยและกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ จำกัดมหาชนระบุว่าภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ ดัชนีขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สองอย่างร้อนแรงไม่ต่างจากวันก่อนหน้าช่วยด้วยซ้ำ ปัจจัยสนับสนุนตัวหนึ่งก็คือ
กองทุนวายุภักษ์รอบใหม่นะคะจะเปิดขายรายย่อย สิบหกถึงยี่สิบ กันยาขายสถาบันวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยาคาดหวังว่าจะมีเม็ดเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านเข้าตลาดช่วงตุลาคม หกเจ็ด ค่ะ
มาตรการแจกเงินที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เลยก็คือดิจิทัลวอลเล็ตแต่ที่เป็นเงินสดเนี่ย
ใช่อันนี้ก็จะมีอีกประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทค่ะ
คณะรัฐมนตรีจะแถลงนโยบายสัปดาห์หน้า สิบสอง สิบสาม จึงเชื่อว่าดัชนีจะยังปรับขึ้นต่อ
ประกอบกับปัจจัยโดยรวมยังคงเป็นบวกนะคะอย่างเช่นค่าเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อืมรวมถึงความคาดหวังต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ ทำให้สกุลดอลลาร์สกุลเงินดอลลาร์อ่อนต่อเนื่องอันนี้ เป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์ ขณะที่ถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยท่านผู้ชม วายุภักษ์เป็นส่วนหนึ่ง กรณีของต่างประเทศก็คือเงินดอลลาร์อ่อนนี่เป็นส่วนหนึ่งคือเงินบาทแข็งค่ามากๆแต่ถึงกระนั้นตลาดหุ้นไทยถ้าเทียบกับชาวโลกเราถือว่าดีดตัวมากขึ้น เป็นเรื่องน่า ตื่นตระหนกอยู่พอสมควรว่าตื่นขึ้นไปถึงขนาดนี้
ค่ะ ขึ้นเยอะมากค่ะ
ถ้านับตั้งแต่วันที่โหวตนายกรัฐมนตรีแพทองธารเมื่อ สิบหก สิงหาคม
จนถึงเมื่อวานนี้ หก กันยายนนะคะรวมขึ้นไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ จุดเลยนะคะ
เกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดแล้ว
ค่ะ
ท่านผู้ชมณขณะนี้อย่างที่ทราบดัชนีไปอยู่ที่เมื่อวานนี้ปิดไปตอนเย็น
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ จุดค่ะ
อ่ะนี่คือ